หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมนะครับบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ ส่วนมากเป็นผู้สูงวัยนะครับ ทั้งโยมผู้ชายโยมผู้หญิงนะครับรอใส่บาตรอยู่ตรงนี้เป็นท้ายแล้วนะครับนี่ มองเห็นซุ้มประตูของวัดแล้วนะครับนี่ เป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับ ถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับในช่วงที่ครูบาอาจารย์มาร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับนี่ เจ็ดสิบกว่ารูปด้วยกันนะครับ ส่วนญาติโยมประมาณ สามสิบกว่าชีวิตนะครับนี่ เด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะโยมพอเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ ว่าหลายดอก สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ
เอาสองร้อยห้าสิบจะไง
สองร้อยนี่ก็พอละละ นี่นะครับโยมผู้ถ่ายบาตรให้นะครับนี่ มีจะคนมือนี่ฮะ
มื้อนี้มีผู้ใหญ่สามสี่คน
สามสี่คนเนาะเป็นภาระหนักเลยนะครับนี่
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าเขียนมาแบบว่าเป็นเป็นข้าวอย่างนี้ก็รับไม่ได้นะไม่ได้พูดเล่นเด้อเรื่องจริงตามพระวินัยบรมพุทธานุญาต ต้องบอกว่าภัตตาหารฉันเช้าภัตตาหารเพลแค่นั้นจะไปบอกว่าเป็นอาหารลาบงัวมาได้ก็หน่อยเอ้ยมือดีก้อยซี ถ้ารับก็ได้เลย ก็ไปรับกับพิษพิษวินัยเป็นฉันมาได้รับไว้ซื่อๆแต่จะน้อยใจด้วยเจ้าภาพเด้อให้เข้าใจตามนี้นะก็รวมเป็นปัจจัยทั้งสิ้นนี่ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ดาวนี้ก็แล้วการถวายเพลวันที่ ยี่สิบ มกราคมหกแปดนะขอประทานอภัยเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่ง
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
เลือกไปเลือกกินได้ จะมีมองใหม่มาอาหารดีกว่าแบบขน้อยมาขน้อยคนปลาเข็งไปว่า ของขน้อยก้อยสิ้นก็เพิ่มจะมีก้อยสิ้นอยู่เลยเนาะว่าเนาะ ฉะนั้นวินัยพระพุทธเจ้าอนุญาตแล้วห้ามเอ่ยชื่อโภชนาหารทั้งห้า มีข้าวมีปลามีเนื้อ นะเนยใสเนยข้นบ่เพิ่นว่า เอา ว่ากันไปตามพระวินัยเด้อ ขอประทานอภัยเด้อทางเจ้าภาพเด้อเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาก็คณะมัดผ้านะมัดผ้าต้นยางใหญ่ โอ้พระเจ้าดำหน่อยมันเป็นหน่อยได้นี่ เป็นปัจจัยทั้งสิ้น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะก็มีท่านพระอาจารย์สันติฐาฐานะรัตโตนะ สามพันสี่ร้อย บาทนะผู้ช่วยเพียวพันเดชทองนะห้าร้อยบาทคุณแม่สมคิดใจบินหนึ่งร้อยบาท คุณแม่รุ่งรัตน์ใจบินหนึ่งร้อยบาท
ว่าแม่นอดีตนายกเป็นไดน้อว่าซั่น <laughs> สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ สาธุสาธุ
สาธุ
<laughs> เข้ามาในวัดแล้วนะครับนี่ เจ้าของร้านปาท่องโก๋นะครับนี่ มาถวายปาท่องโก๋ประจำประจำนะครับให้ทีมงานนะครับมาถ่ายภาพวิดีโอไว้นะครับบัวสอนคันสอนพร้อมกับคู่บารมีนะครับ เด้อขออนุญาตนะครับ ถ่ายภาพญาติโยมที่มาใส่บาตรที่วัดนี่นะครับ ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ โอ้ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ แม่ชีแม่ขาวจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ถ่ายกันน้อยหลายๆในที่แซ่ให้หมู่
<laughs> สาธุสาธุ สาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ <laughs> สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สาธุ
สาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อแม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อสาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ โอ้โห เอาออกเบิดโหลดเด้อ ออกหมดเลย เก็บไว้ก็ได้